มาเราบอกลา Storm Shadow มานี่หลบมานี่เพิ่มของพี่ขอมาแล้ว
เจอกันครับ
ไปทางไหนไปไหน ไปเราไปหาเคล็ดลับกันดี หาเคล็ดลับกันดี ไม่โดน นี่กล้องที่รับไว้อ่ะ
อุ้ยคุณป๋อเป็นไงบ้าง เฮ้ย ออกไปก่อนออกไปก่อน คุณอาร์ตไม่ถอยเหรอไม่ถอยเหรอถอยสิ
พรุ่งนี้จะเป็นวงกว้างเนาะเหรอใช่พรุ่งนี้จะม่วงวงกว้าง
คุณพ่อขอดูหน่อยได้ไหม
เจ็บเจ็บถามเจ็บไหมมันก็เจ็บแหละไม่ได้แบบ
อุ้ย เชี่ย
ใช่ใช่